สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดนะครับ วันนี้พบกับคลิปสหายฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มารีวิวคันเบ็ดหนึ่งคันนะครับน้าหนวดสั่งซื้อคันเบ็ดมาหนึ่งคันนะครับ จากประเทศจีนนะครับ ตัวนี้ด้วยราคา หกร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นคันเบ็ด ยู แอล นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูความน่าสนใจกับราคาตัวนี้กันเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างน้าหนวดพาไปดูครับ เมื่อเปิดกล่องมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอซองใส่คันเบ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นคันสองท่อนนะครับน้าหนวดสั่งคันสองท่อนมา แต่ว่าใน ที่มีขายเนี่ยมันก็มีขายเฉพาะคันสองท่อนนี่แหละนะครับ มันไม่ค่อยมีคันท่อนเดียวหรอกที่สั่งจากต่างประเทศเพราะว่ามันติดปัญหาเรื่องการขนส่งนะครับรายละเอียดการบรรจุภัณฑ์นะครับเขาก็จะบรรจุใส่ bubble นะครับแล้วก็ใส่กล่องกระดาษทรงสามเหลี่ยมเนี่ยซึ่งทรงสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะ perfect นะครับในเรื่องของวิธีการกันกระแทกนะครับด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้วยรูปทรงสามเหลี่ยมอ่ะมันป้องกันกระแทกเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือในกล่องนะครับก็จะมีเท่านี้แหละนะครับ มาต่อกันที่แพ็กเกจของมันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคันสองท่อนนะครับน้าหนวดสั่งมาเนี่ยจะเป็นคันห้าฟุตนะครับ ซึ่งโดยที่ขายอยู่เนี่ยมันจะมีทั้งห้าฟุตนะครับ มีห้าฟุตห้านะครับ แล้วก็หกฟุตนะครับ ก็ลองไปเลือกดูกันได้ แล้วก็น้าหนวดสั่งมามันจะเป็นคัน base นะครับ รหัสของเขานะครับ ซี ห้าหนึ่งสอง นะครับ ยู แอล เอฟ นะครับ อธิบายก่อนนะครับ C นี่ก็คือ casting ฉะนั้นคันนี้รู้เลยว่ามันเป็นคัน base แน่นอนนะครับห้าฟุตหนึ่งนะครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เออ ประมาณนั้นน่ะห้าฟุตหนึ่งนะครับ สองท่อนนั่นเองนะครับ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ก็คือห้าฟุตหนึ่ง สองท่อนนะครับ แล้วก็เป็น weight คัน ยู แอล นะครับ แล้วก็เป็น action fast นั่นเองก็คือ F นั่นก็คือ fast นะครับ ลืมบอกไปนะครับ เดี๋ยวคนจะถามว่ายี่ห้อนะครับ ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็นี่แหละ RANCY RANCY อะไรเนี่ยแหละนะครับ ของจากจีนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรหัสที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ตัวแพ็กเกจนะทำมาได้ดีนะ ด้านในเนี่ยจะเป็น เนื้อแบบว่ากันน้ำอ่ะเนาะกันน้ำได้อะนะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็น อ่าเหมือนผ้านะเหมือนผ้านั่นแหละนะครับอ่ะมาดูที่ตัว product กันนะครับ นี่หีบห่อมาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ตรงอ่าตรงด้ามเนี่ยนะครับซีลมาเป็นอย่างดีด้วยนะครับ เป็นเป็นคันสองท่อนนะครับ สวยนะ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อออกเขียวๆนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีลาย X-Cross นะครับ ลาย X-Cross บริเวณท่อนโคนด้วยนะ ตรงนี้นะครับ น่าจะช่วยสร้าง power lift ได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นโลโก้ของเขาเนาะ เดี๋ยวนะยี่ห้ออะไรวะ FISHING FANS เหรอ เออ ยี่ห้อไอเนี่ยประมาณแบบนี้นะ FISHING FANS นะครับ ประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกนี่นะ ตัวนี้นะครับใช้ไกด์ฟูจิด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวไปอธิบายรายละเอียดข้างในกันอีกทีนึงนะครับ เป็นไกด์โออ่า ไกด์ฟูจิโออ่ะนะครับ O-ring อ่ะนะครับ เออ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ใช้ไกด์ฟูจินะ ราคาอย่างที่บอกไปนะครับหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วหนวดใส่ส่วนลดนู่นนี่นั่นไปก็ถือว่าได้มาหกร้อยกว่าบาทนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ ที่บอกว่าเป็นไกด์ฟูจิเนี่ยใช่หรือเปล่านี่เลยนะครับ เห็นไหมอ่าตีตราประทับว่าฟูจิเลยนะครับ แล้วก็บริเวณไกด์เนี่ยนะครับก็ มีการพันด้ายสีรุ้งแบบนี้มาด้วยสวยมากเลยนะดูเนื้อใกล้ๆกันเนี่ยดูเนื้อใกล้ๆเป็นสีออกสีโทนแบบปีกแมงทับอะสีเขียวๆนะครับแล้วก็มีการ X Cross ด้วยแต่ X Cross ตัวนี้ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็น X Cross ด้วยใยคาร์บอนหรือว่าเป็น X Cross ที่แต่งลายนะครับไม่มั่นใจนะก็ถือว่าเก็บงานได้ดีนะครับแล้วก็ตัวไกด์นะครับที่ท่อนโคนเนี่ยมีหนึ่งไกด์นะครับแล้วก็ที่ท่อนปลายเนี่ยก็จะมีนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะที่ท่อนปลายมีห้าไกด์นะครับทั้งหมดก็คันนี้นะครับห้าฟุตก็มีหกไกด์นั่นเองนะครับแต่สีสวยว่ะเนาะดูสีสวยมากเลยนะครับโดยสีสันสวยงามนะครับตัวนี้อย่างที่บอกนะครับราคาหกร้อยกว่าบาทนะแล้วก็เป็นไกด์ฟูจิด้วยนะครับเป็นคันเวท ยู แอล นะครับห้าฟุตสองท่อนนะครับจริงๆมันคือห้าฟุตหนึ่งนั่นแหละนะห้าฟุตหนึ่ง สองอ่าสองท่อนนะครับเวท ยู แอล แล้วก็ Action Fast นะครับนี่แบบนี้เลยงามๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปประกอบดูก่อนนะครับว่า Action เป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่านะครับมาดูที่ท่อนโคนนะครับตัวด้ามเนี่ยไอ้สำหรับห้าฟุตหนึ่งเนี่ยนะครับมันจับกำลังดีพอดีอุ้มมือเลยนะครับต้องบอกว่าคันตัวนี้นะถ้าจะเอาแบบสวยๆนะไปตีแบบงาน stream น้ำไหลนี่สวยมากนะครับตัว receipt นี่ก็เป็นของทางค่ายเขาเองเหรอเนาะเนี่ยเนี่ย receipt เป็นของทางค่ายเขาเองนะครับ Fishing Fan นะครับแล้วก็ตัวนี้รุ่นเนาะมันก็บอกว่ารุ่นอะไรอะ RANCY นะครับรุ่น RANCY นะครับตัวน็อตตัวนี้สวยมากเลยนะดูดิ ทำมาเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มีคลิกเสียงด้วยอะ เฮ้ยเจ๋งว่ะตัวนี้ว่านะครับมีคลิกเสียงด้วยนะครับที่ตัว receipt สำหรับใส่รอกมีคลิกเสียงด้วยนะครับป้องกันการคลายเห็นไหม เฮ้ยเจ๋งแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นงานอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมนะครับแกะล่องมาอย่างสวยเลยนะครับโอ้โหแล้วก็น้ำหนักนะต้องบอกเลยว่าเบามากๆนะครับตัวนี้น้ำหนักเบามากๆจริงๆโอ้โหน้าหนวดเจอตรงนี้แม่งเซอร์ไพรส์เลยนะครับมีคลิกเสียงซะด้วย <laughs> เพิ่งเคยเจอนะครับคันคันตกปลามีคลิกเสียงเอานะเอาจริงๆนะคนอื่นอาจจะเคยเห็นน้าหนวดไม่เคยเห็นนะเพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับไอ้ตรงน็อตล็อกไอ้ตัวรอกตัวนี้นะครับแล้วก็เอาแหวนล็อกแหวนล็อกตัวรอกนะครับแล้วก็มีคลิกเสียงด้วยเฮ้ยแม่งโคตรเท่อะนะครับไม่รู้มันทำมาเพื่ออะไรนะแต่ว่าเออเจ๋งดีนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเหมือนโทนตัวสีของคันเลยนะครับเป็นสีออกโทนเขียวปีกแมงทับนะเนาะเลื่อมๆประมาณนั้นนะครับตัวด้ามนะครับเป็นไม้ก๊อกนะครับจับถือเนี่ยถนัดมือเลยนะครับแล้วก็ตัว ตัวที่ตรงเกี่ยวนิ้วเนี่ยก็ถือว่าทำระยะมาได้ดีนะจับถือได้ดีจับถือได้ง่ายนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือท่อนโคนนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับบนตัวคันเนี่ยก็จะใส่รายละเอียดมานะครับเป็นสเปคของคันนะครับรหัสของคันเนี่ยตัวนี้อ่านว่าชีโชนะครับชีโชแปลว่าอะไรไม่รู้เพราะว่าอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ นะตรงนี้เป็นรหัสของคันนะครับ ซี ห้า หนึ่ง สอง ยู แอล เอฟ นะครับทวนอีกครั้งนะครับ C ก็คือนะครับคันแบบ base casting นั่นเองนะครับ ห้าหนึ่ง ก็คือ ห้า ฟุตหนึ่งนะครับ สอง ก็คือ สอง ท่อนนะครับ ตัวนี้เป็นคัน สอง ท่อนนะครับ ยู แอล ก็คือ weight ของคันนะครับ เป็น weight ยู แอล แล้วก็ fast นี่ก็คือ action ของคันนะครับ มาดูที่ท่อนปลายกันบ้างนะครับ ไกด์ฟูจิอย่างที่บอกนะครับ แต่ไม่มั่นใจนะมันเป็นฟูจิทั้งเซตหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็ยังมีแบบตาประทับอยู่นะ เหมือนน่าจะใช่นะ เออ เนี่ยนะครับ ก็รายละเอียดไกด์นะครับที่ให้มานะครับ แล้วก็ตรง O R O-ring guide ฟูจิเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเขาบอกว่า O-ring guide ฟูจินะน้าหนวดเองถ้าผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตรงอ่าอะไรนะ ตรงปลายมันนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลายปลายไกด์เนี่ยนะครับ ก็เป็นปลายไกด์แบบแบบพิเศษนะครับ ไม่ใช่แบบว่า รุ่นเดิมๆนะครับ ที่ไอตัวขาตัวนี้มันจะมาหุ้มด้านบนนะนะ บางทีมันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการพันของตัวสายได้อะไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของเขานะครับ ที่พยายามคิดวิเคราะห์คิดค้นกันขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือท่อนปลายนะครับของไอ้เจ้า RANCY นะครับ RANCY นี่นะสุดยอดนะตัวนี้นะครับคัน ยู แอล เดี๋ยวน้าหนวดจะไปลองประกอบดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้น้าหนวดประกอบท่อนท่อนโคนกับท่อนปลายเข้าหากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาประกอบเนี่ยนะครับมันก็จะมีนะครับจุดต่อแบบนี้เลยนะครับ เป็นจุดสังเกตนะครับอ่าจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับ ก็เป็นแค่เรื่องของการสวมแค่นั้นเองนะครับ สวยนะไอ้บริเวณไกด์ของเขาเนี่ยนะครับ มันพันแบบพันได้สีลุงลุงสีม่วง สีฟ้า สีเหลือง สลับกันแบบนี้เออสวยดีว่ะนะครับแล้วก็ความรู้สึกนะครับในการจับถือนะครับคัน ห้า ฟุตนะครับ แล้วก็ action ที่ออกเนี่ยนะครับถือว่าถือว่า action fast แล้วก็ระยะ ห้า ฟุตเนี่ยน้าหนวดค่อนข้างชอบเลยเพราะว่าคัน ยู แอล เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น หก ฟุตนะครับ แล้วก็ปลายมันจะค่อนข้างแบบยวบนิดนึงนะครับน้าหนวดชอบแบบ ยู แอล สไตล์แข็งๆนิดนึงอะนะครับ ยู แอล สไตล์สั้นๆ แข็งๆนิดนึงแบบตีแบบแคบๆได้อะไรได้นะครับ ก็เลยลองสั่งซื้อ ห้า ฟุตมานะครับ แล้วตัวนี้ก็หลังจากจับมันก็ถือว่าโอเคนะ ชอบเลยนะ ชอบด้วยด้วย action ของตัวคันเลยแบบมันน่าจะตอบโจทย์ในในเรื่องของการส่งเหยื่อ แล้วก็ทำให้เราสนุกสนานมากขึ้นกับการตกปลาแหละนะครับเออสำหรับคัน ห้า ฟุตตัวนี้นะ เฮ้ยถือว่าประทับใจเลยนะ นั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับคัน ยู แอล ตัวใหม่ที่น้าหนวดนำมา present ให้ชมกันนะครับ จากค่าย Fishing Fan นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า RANCY นั่นเองนะครับ เป็นคัน weight ยู แอล นะครับ ขนาด ห้า ฟุตนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบ ห้า ฟุต ห้า ถ้าใครชอบ หก ฟุตนะครับ ก็ไปลองดูกันได้นะครับ มีขายใน Lazada นะครับน้าหนวดนำลิงก์นะที่น้าหนวดเคยสั่งซื้อเนี่ยมาแปะไว้ใต้ description ใต้คลิปวิดีโอแล้วแหละนะครับ ลองไปดูกันนะครับสำหรับตัวนี้นะต้องบอกเลยเดี๋ยวน้าหนวดจะต้องเอาไป test action ให้ดูกันนะครับว่า มันเป็น action อย่างที่เราชอบหรือเปล่าด้วยสีสันที่สวยงามนะครับ option ที่ให้มาเป็นไกด์ฟูจินะครับแล้วก็ตัวแหวนล็อก release ตัวนี้นะครับมีคลิกเสียงด้วยเอ้ยแม่งโคตรเจ๋งอะนะครับเพิ่งเคยเห็นนะแต่ว่าสำหรับใครที่เคยเห็นแล้วเนี่ยน้าหนวดก็ต้องแบบว่าขออภัยด้วยนะครับน้าหนวดเพิ่งเคยเห็นนะครับแหวนล็อกมีแบบมีคลิกเสียงแบบนี้ด้วยโคตรเจ๋งอะนะครับอ่ะนะครับใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับเจ้าคันตัวนี้เนี่ยก็พิมพ์นะครับคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะไปทดลองให้ดูกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างประทับใจแบบไหนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในคลิปวิดีโอกันอีกทีนึงนะครับตัวนี้อย่างที่บอกนะไกด์ฟูจินะเว้ยไม่ใช่ธรรมดานะเว้ยเออด้วยงบประมาณขนาดนี้นะครับปัจจุบันนะต้องบอกนะโลกของการแข่งขันในเรื่องของอุปกรณ์ตกปลาโอ้โหแข่งขันกันมันหยดนะครับคนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือผู้บริโภคอย่างเรานะครับหรือว่านานานักตกปลาอย่างเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสายฟิชชิ่งทุกคนด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะคลิปหน้าดูสิว่าจะเอาอะไรมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับแล้วเดี๋ยวรอชมนะครับคลิปรีวิวทดสอบภาคสนามสำหรับเจ้าคันนี้ด้วยนะครับ RANCY นะจากค่าย Fishing Fan นั่นเองครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊บ